อ้าวผมจะไปไงวะ
โอเคฉันต้องปักตะปูอีกแล้ว อ่ะ
โอ้ว้าวผมมุมข้างอีกแล้วครับ
โอเค
อ๋อแล้วก็ตะปูปักข้างบน
แล้วมันจะเรียกมันโอ้ยชิบหายแล้ว <chuckles> มันจะเรียกตะปูอันแรกสุดมา ดังนั้นน่ะเราต้องปักข้างหน้าก่อนแล้วค่อยปักข้างหลังถูกปะ
อ่ะลองดู
โอเค แม่งใช้กำลังไม่พอใช้สมองอีก
ข้างบนก่อนข้างบนข้างบน
อ่ะโอเคข้างบนก่อน แล้วเธอจะโดดมาไงวะ
เดี๋ยวแดดเดี๋ยวหน้าแดดน่าจะถึงนะ ลองดู มาผมดื้อเองครับนี
อ่ะลองดู เอ่อโคตรหล่อ
อ้าวทำไมมันถึงตีข้างบนไม่ได้อ่ะ
ปีนได้ปะเมื่อกี้ไม่ยังเกาะได้อยู่เลยใช่ปะ
คือเกาะอ๋อ เกาะอะเกาะได้
เกาะแล้วก็ปีนขึ้นไปเลยได้ไหม
เกาะอะเกาะได้
อ๋อแต่ถ้ากดโดดมันจะเด้งออกมา
อืม
หรือจริงๆแล้วอันนี้มันไม่ต้องอันนี้มันไม่ต้องไอ้นี่วะ
เออ
หรือจริงๆอันนี้มันไม่ต้องไม่ดิมันก็ต้องดิ โอ๊ย โทษโทษ
เข้าใจแล้วเข้าใจแล้วก็คือต้องทำอันนั้นก่อน
โอเคสองอันนี้
แต่คือต้องทำอันนั้นก่อนแล้วค่อยมาอันนี้แต่ว่าต้องทำทีหลังเพราะว่า
เดี๋ยวนะ ต้องอันนี้ก่อนใช่ไหมแล้วเธออะเกาะอันนี้
อืมใช่แล้วก็ค่อยมาทำอันนั้นอีกทีนึง
แล้วฉันอะค่อยเปิดกำแพงอีนี่อันนี้อีกอันนึงเธอถึงจะไต่ขึ้นไปข้างบนได้แล้วฉันค่อยเปิดอันไหนวะอันนี้เหรอ
ใช่ ถูกต้อง ก็อาจจะใช่แต่ตอนเนี้ยเอาไอ้สองไอ้อะเอาอันนั้นก่อน
โอเค เอาอันที่สองก่อนแล้วกันอันนี้ก่อนอ่ะ
อ่ะอันที่สองก่อนอ่ะ
อืม เออแป๊บนึงนะ อ่ะ
เออ โอเค
เออ
ผมกระโดดอย่างช้าๆโอเค อ๋อโอเคมันต้องเอาอันขวาออกเพราะว่ากระโดดไม่ถึง อ๋อเราก็ต้องทำอันล่างโอเค
อ๋อโอเค
อย่าเพิ่งทำข้างอะทำอันที่สองก่อนอะเก็ตปะ
อ่ะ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  เอาอันนี้ออกก่อนใช่ไหมอันเนี้ย
ใช่แล้วก็เอา
ทำอันนี้ก่อนใช่ไหมอุ้ย
อะ
เคเคเคเอาใหม่เอาใหม่หมดเลยอ่า
พอนึกออกปะ
อย่างแรก อ่ะโอเคเข้าใจคืออันนี้ก่อนแล้วค่อยอันนี้ เสร็จแล้วพอเธอกระโดดฉันก็ค่อยตีอันที่สอง อ่ะ
โอ้ยมันต่ำไปแป๊บนึงเออ โทษเอง ผมผิดเอง
อะไร ไม่เป็นไรครับ <chuckles> เราต้องสู้ต่อไป
เรา <laughs> อ้าวผิดทาง อึ๊บ โอเค
เออแป๊บนึงนะ
เออ แล้วผมก็สับไปสับมาอย่างนี้ โอเค แล้วคุณก็เอาอันนั้นออก ผมก็ปุ๊บ โอเค
อ่าแล้วไงต่อวะ
เอาเราเอาข้างบน อ๋อ แล้วก็เอาไอทางขึ้นน่ะอันที่สองอ่ะ
อ๋ออันนี้เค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 
ใช่ใช่ใช่
แล้วก็อันนี้
เยี่ยม เราเจ๋ง เจ๋ง
โอเค
เจ๋งเป๋งเจ๋ง
ขึ้นขึ้นขึ้นไปแล้วบอกหน่อยนะจะได้เอาออก
คือแล้วอ่ะแล้วทีนี้ก็
โอเค
ทำอันนั้น เยี่ยมเลิศเยี่ยมกูด แล้วก็ขึ้นอันสุดท้าย อันบนสุด
แป๊บนึงนะ
เอ้ย
โอเค
อ้าวโอ้กูจะ เออโอ้ยมันสับสนท้าย เออชึบเอ้
เฮ้
ย
อ่าแล้วเธอก็ไปตีขวดใช่ไหมแล้วฉันก็ขึ้นได้
นี่ไงแล้วก็ ตีขวด ปังฮะ
เออสักทีเว้ย
<sighs>
ใช้สมองมากเลยว่ะ เหนื่อยว่ะ
เราก็ทุบ ทุบ โอเค
มันไม่ทำลายมิตรภาพนะแต่มันทำลายสมองมากเลยอะ
โอเค เราช่วยกันดึงออกกึด
เออ
โอ้
เออ
โอ้ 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 โอ้หมุนหมุนหมุนอ้าวตก เอ้า ไอตัวนั้น เราต้องวิ่งตามมันเนาะ โอเค โอเค เราต้องกระโดด เอ้ยชึบ
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย
อะโอ้โหน่ากลัวมาก จริงๆนะ
ฉันโดนตะปูปักตัวเลยว่ะ
เออ
โดนเหมือนกันใช่ปะ
ใช่ใช่โอเค โอเค เออโอเค
โอ้ my godness
โอเค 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 โอเค
โอเค โอเคไปไหนต่ออุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย อุ้ย ตรงนี้ต้องเธอปะ
ใช่ใช่โอ้โห
เคเคเคยืนที่ปลอดภัยก่อน
เออโอ้ยไปก่อน โอ้ยกระโดด
เสียสละชีวิต
<laughs> โอ้ยเราคือ อ๋อ โอเค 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 ต้องกระโดดตาม เออ ตาย เฮ้ย เดี๋ยวนะ นี่
นะ
หันหลังกลับมามันมีไอ้นี่ป่ะ
ฮะ
เอ้ย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ทางไหนแล้ววะ ทางไหนแล้ววะ เราจะไปทางไหนวะ
โอ้ย โอ้ยแป๊บนึงนะ แป๊บนึงนะ
อ๋อโอเคข้ามได้ข้ามได้ข้ามได้
อ่ะอ่ะอ่ะ อ่ะ อ่ะมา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 
โอ้ยโดนอีกแล้ว
อ้าวมา
โดนอีกแล
มาแล้วช่วงเวลาแห่งการโวยวาย
้วผมโดนอีกแล้วผมโดนปักอีกแล้วโอเคโอ้โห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 
โอ้ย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 ตะปู อุ้ยอันนี้มันมีตรงไหนให้หยุดบ้างวะแป๊บนึงนะ ไม่มีหรอกอุ้ย
มันไม่หยุดแต่ว่าเราต้องกระโดดข้าม
มันไม่หยุดเราต้องกระโดดไปให้ได้
โอ้ยแต่ตะปูเนี่ย
เออ
เมื่อไหร่จะหยุด
กูจะบ้าตายว่ะ
โอ้ย โอ้ยตะปูเนี่ยเมื่อไหร่จะหยุด
หัวจะปวดว่ะ
<sighs>
ผ่านคนนึงผ่านหมดไหมวะ
ไม่ใช่เราบอก
<chuckles>
โอเคโอเค
เฮ้ยเครียดนะ
โอ้ยอีกแล้ว เฮ้ยอันนี้ต้องใช้คู่กันว่ะต้องรอว่ะ
แป๊บนึงนะ
ได้เลย
มาแล้วมาแล้วเออ
ได้เลยได้เลยโอเคมันต้องปักมันต้องปัก
ไหนวะ เอาละฉันทำอ๋ออ๋อฉันต้องเดินขึ้นไปบนนั้นก่อนใช่ปะ
ไม่
อ่ะ
ก็ได้มั้ง
เออ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
แล้วก็
ปักตรงรูนั่นแหละเดี๋ยวขึ้นปักปึ้งแล้วก็ปัก
เออ
อ่ะเรากูขึ้นไงเนี่ย
โอ้เออ
อุ้ยตายคู
เราตายคู่เห่รอ
อุ้ยตายคู่เอาไปหมดเลยได้เลยอ่ะ
อุ้ย my god
ฉันจะปล่อยให้เพื่อนฉันตายไม่ได้
เฮ้ยเรา ซ้ำช่ำชองแล้วเราซ้ำเมื่อไหร่ตายอีกแล้วกู
เราชอบชอบ
อ๋อโอเค
ขอไม่สูงมากครับเพื่อน สูงไปครับเพื่อน
พอไหม <chuckles>
<laughs> บอกว่าขอไม่สูงมาก นี่รีบมา
กดไปกดไป
ตรงนี้ไหมจะได้รู้ว่าไม่สูงมากคือเท่าไหร่
เออ
ไหลไหลไหล อ่ะ
เร็วเร็วเร็ว มันไม่ได้อ่ะเออมันไม่แม่นเธอฉันต้องไปอยู่บนนั้นจริงๆว่ะไม่งั้นมันเล็งไม่ได้
โอเคโอเคโอเค ปักเลย
เออ
แล้วผมได้ไหมนี่แหละ นั่นแหละล่วง
กลัว
ฮึบ
วีกูจะตายแล้วขึ้นมาเร็ว
<laughs> รู้แล้วคำดังโอ้ยขึ้นไม่ได้ ขึ้นไม่ได้
ๆนะ <chuckles>
ขึ้นไม่ได้อะ
กูหลบตะปูจนกูจะตายแล้วอ้า
ตายแล้ว ตายอีกแล้วตายที่ไม่ใช่ตายเพราะตะป
เราจะตายคู่ไม่ได้นะ
ู
วี่
โอ๊ยตายอีกแล้ว
<chuckles> ช่วยด้วยกูหลบตะปูจนเท้าเป็นไฟแล้ว <chuckles>
<laughs>
Help me please Help me <chuckles> โอ้
โอ๊ยมันไม่ได้ ตายอีกแล้
ค่อยๆกระโดด
ว
<chuckles> ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โอ๊ยตายอีกแล้ว
เราจะวิ่ง มีแต่คนเขาแบบว่าวิ่งเพื่อพ่อใช่ปะอันนี้วิ่งเพื่อเพื่อนมาดิ
ใช่แล้วใช่แล้วอุ๊ยรู้สึกอาจจะต้องปักเท่าเดิม
อ่ะ
เท่านั้นแหละเดี๋ยวแป๊บนึง แล้วเราก็ต้องหาทางอ๋อนี่ไง นี่ไง
อะไรวะ
นี่
<chuckles> เพื่อนหลบตั้งนานไอเวนเนอะ โอ้โห กูวิ่งหลบตะปูตั้งนาน <chuckles> หัวกูจะปวดเลย
<laughs> ไป <laughs>
กูเข้าใจแล้วไอเกมนี้มันทำลายมิตรภาพตรงไหนตรงนี้แหละมา <chuckles>
<laughs> โอ๊ย โอเคไปตรงสูงสุดโอเคปึ้ง อ๋อต้องปัก
เฮ้ยเอาใหม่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 เดี๋ยวต้องปักตะปู
โอเคโอเค เอ้ยอะตายแป๊บนึงแป๊บนึงตายอยู่ตายอยู่ผมตายอยู่แป๊บนึงนะ
กูจะตายด้วยปะวะ
โอเคโอเค
<laughs>
โอเคมา
เฮ้ยไม่ได้ว่ะอีกนิดนึง เออเออ
เออ
เออ
เออโอเคเอาอ้า
กูตก <laughs>
<laughs> อยู่ไหนอะเนี่ย
อย่าพึ่งนะอย่าพึ่งตายนะอย่าพึ่งตายนะเอาชีวิตรอดก่อน
ไม่ตายไม่ตายโอเคโอเคเอาตะปูออกเลยเอาตะปูออกได้เลยโอ้ยนี่ไง
โอเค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  เออ โอ้
โอ้โห โอ้โหรวมร่าง
โอ้ยเขามีแบบว่าอะไรนะเออ transform นะ
โอ้โห
ขอบโอ้ยเราสู้กับบอสแล้วว่ะ
บอสอีกแล้วเหรอ
เฮ้ย โอเคฉันต้องยิงตะปูอุ้ยชิบหายแล้วกูจะเล็งยังไงวะเนี่ย
ว้าว โอ้ยนี่ต้องปักตะปูปักตะปูปักตะปู เดี๋ยวค่อยแล้วกันนะ
เข้าใจเข้าใจแต่จะปักยังไงให้โดน
เดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยเอาออกก่อนเอาออกก่อนเอาออกก่อนเดี๋ยวมันกวาดระวังตะปู ระวังตะปู
เอ้ย เอ้ย ตายว่ะแป๊บนึงนะ
ไม่เป็นไรนะ
อ๋อเห็นแล้วอ๋อฉันต้องปักตรงนี้ดิ
มันต้องปักตรงที่มันเป็นรูสีเหลือง
ตอนที่มันกวาดอ่ะฉันต้องปักตรงไม้โอเค
ถูกต้องถูกต้องแล้วเพื่อนถูกต้องถูกต้องแล้ว
มันจะกวาดแล้วมันจะกวาดแล้ว
เออโอเคโดนคู่เลย
เออฉันปักแล้ว
โอเคข้าวนึง อ๋อไม่ปักตรงนี้ปักตรงนี้ โอเค
ตรงนี้ใช่ปะ
ใช่อ้าวไม่ทัน
อ๋อโอเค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 
โอเคเอาใหม่เอาใหม่เรารู้แล้วเรารู้แกแล้วเรารู้แกแล้ว
เรียกกลับมาก่อนโอเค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  เธอเดี๋ยวเธอต้องเข้าไปในนั้นใช่ปะ
อย่า
เคเคเค
โอเค มาแล้วเออ ปัก
เออ
เยี่ยมปักอีก
เออเออ
อึ๊บอึ๊บ
ทุบกุญแจออกไป
อึ๊บ
ทุบมันออกไป
ทุบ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 เออ
เออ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 
เออ โอ้ เฮ้ยเอ้ามันเอากลับมา
โอเคโอเคโอเคเดี๋ยวต้องทำอีกรอบนึงทำอีกรอบนึง
โอเคโอเค เฮ้ยมันโมโห
เฮ้ยเขาเปิดอันติว่ะ
มันโมโหโอ้โห
อุ้ย เกิน แค่นี้กูก็จะแพ้แล้วมึงอะไรกับกูนักหนาวะเนี่ยเจาะรูอีกโอ้โหแค่นี้ก็เดินหนีไม่ได้แล้วกูถามจริง
ไม่ขำด้วย โอ้โห
แกเกินไปอ่ะพี่ชายเฮ้ย
อุ้ย อุ้ยเฮ้ยมันถักอ่ะอุ้ย
อุ้ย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 
โอ้โห
โอ้โห โอ้ยออบบี้คิงของแท้ ฉันต้องทำยังไงพี่ชาย
โอ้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 ยปัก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 โอเค
โอ้ เอ้ยเหวี่ยงดิเหวี่ยงแขนดิเอาดิ
มาแม่เออมาแล้ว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 เออใช่โอเคปัก
เออ เออ
โอเค
เอ้ย เออ
อึ๊บ อึ๊บโอเค ปัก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 
สู้เขาวี่ วี่อ่าอ่าอ่า
เออ แขนหลุดแล้ว
เออโอ้โหวี่โคตรบูอ่ะ
โอ้โห โอ้โหโอ้โหอือหื
บอกเลยนะ เออ
อ
สมชื่อแบบว่า engineering นะ
โอ้
ว่าเขาไม่ได้
เออ โอ้ยเจ็บนะน่ะ อ๋อนั่นไงสเปรย์
เออเออ โอ้แล้วกูต้องยิงตรงไหนอีกเนี่ย
มันตัก มันจะตักอีกแล้วโอ้ย
เฮ้ยเธอต้องเอาค้อนทุบปะ
ใช่เอ้ยสีนั่นสีเหลืองไม่ใช่เหรอ
เฮ้ยเดี๋ยวกูต้องยิงวะ เฮ้ย
อ๋ออาจจะต้องยิงอาจจะต้องยิงโอ้ my god แดด
โอ้ my god นี่
อ๋อต้องกด
โอ้โห
เอ้ยเดี๋ยวทุบปะเนี่ยอาจจะทุบอาจจะทุบแต่มันอยู่นิ่งๆดิ
ของมึงใช่ไหม
<laughs>
<laughs>
อยู่นิ่งๆได้ไหม
เหนื่อยชิบหายเลย
เออ
อุ้ยอุ้ยกูจะไม่ตาย กูจะไม่ตายไม่ต้องกด เฮ้ย
โอ๊ยจริงเลย
กูจะไม่ เอาเลยมึงเอาเลยมึงหาจังหวะเลยเฮ้ยให้
เออ
มันทุบฉันก็ได้แล้วเธอเออเออไม่ได้ละ
ไม่ มันเล็งผม
นี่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 ทุบ
เฮ้ยนี่ไง อ๋อเข้าไปเข้าไปเดินเดินอยู่ข้างบนอยู่ข้างดึงเดินขึ้นไปเดินขึ้นไป
เออเออ เออ <chuckles> กูเหนื่อยชิบหายเลยไม่
โอ๊ยตายแล้วตายกูอีกแล้ว
ช่วยด้วยโอ๊ย หายกู้เอ้ยแล้วไปเกิดตรงไหนเนี่ย
พอจะตั้งแต่แบบอ๋อนี่ไงโอเค
อ๋อโอเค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 
เฮ้ยเกมมันก็ไม่ได้ใจร้ายกับเราขนาดนั้น
โอ้โห ใจแป้วเลยแม่งเอ้ย เคเมื่อกี้ยังไม่ได้ทำอะไรหรอกไม่เป็นไร
อ๋อนี่ไงนี่ไงนี่อ๋อ ไหนไหนไหนอยู่ไหนอยู่ไหน โอ้โหโอ้โหตัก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 อื้อ
แดดนะแดดหนีแดดหนี แดดหนี เออ
เฮ้ยเอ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 ้ยตัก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  เอ้ยอ๋อเออรอเป็น
เออ
mimic เลยเว้ยแป๊บนึง ต้องรอก่อน
เออ
เจ็บมือยังเจ็บมือยัง
เออเออมันเริ่มโมโหแล้วมันตีไม่โดนตีไม่โดนนี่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 เอาเลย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 นะอุ้ย
เออนี่ไงขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป เอ้ ยขึ้นไปกระโดดไปอ๋อต้องปลา อ๋อต้องปลาคราวนี้เป็นเธอปลา
เฮ้ยฉัน <sighs> โอเคฉันเองโอเคโอเค
โอเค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 ผมเออในที่สุดผมโอ้ย
ไอ หนีตะปูอีกแล้วโอ้ย
ว้าย
โอ้ย
เฮ้ยทำไมกล่องแขนกูขนาดนี้วะ
เธอมันเกินไปว่าวะอันนี้มันเกินไปอ่ะจริง <chuckles>
เกินไปจริงครับผมไม่ไหวแล้วครับ
เราจะแดนหลบไม่ได้แล้วนะ
โอ้โห เอาตะปูจากไหนมาเยอะแยะวะ
โอเคเลย เออ เอาแบ่งให้กูบ้างดิสามอันมันไม่พออุ้ยมันอุ้ยมันน้อยมากเลยนะมันอันเล็กมาก
อุ้ยเกือบตก เออ
อุ้ย เธอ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 เอาชีวิตรอดก่อนนะ
ได้เลย
โอเค
ได้เลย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 
อุ้ย
เออ
อุ้ย
<laughs>
แม่งเอ้ย
โอ้ยลงมาไอ้นี่พอดีเลยอ่ะ
โอเค
โอ้โหไม่มีที่จะหลุดแล้วครับ
อุ้ยยากอ่ะยากอันนี้ยากมากเลย
ไม่มีที่ใจนี่แล้วครับ
อุ้ย
โอ้โหมันตัดออกมันตัดออกค่อยตัดออกจน
โอ้ยมันตัดออกเยอะมาก
โอ้โห
เออ
นี่
โอเค
โอเคโอเค
เออ
เออ อ๋อโอเคโอเคโอเคต้องแดดต้องแดดเมื่อกี้
เออ ชิบหายละ อุ้ย
โอ้อะแดดจริงด้วย
แดดตกลงไปเลยไหมล่ะ ต้องแดด
กลับมาเร็วรีบกลับมาเร็ว
เกิดพอดีกดเกิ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 ดแล้วเกิดแล้วเออ
เดี๋ยว โอเคตีโอเคปลาหนึ่งปลาสอง ปลาสามไปโดนไม่เป็นไร โอเคโอเค
เออเฮ้ยเราทำได้เราทำได้เราทำได้เราต้องเชื่อในตัวเอง
โอเคอะ <laughs>
เออ ไม่ไม่เป็นไรเราทำได้ เราสู้เออ
สู้เออสู้ เฮ้ยขึ้นขึ้น
เออ
เฮ้ยกระโดด
เออเอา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 
ปลาหนึ่งปลาสองอันสุดท้ายเย
เออ้ เหนื่อยจังเลยอยากร้องไห้
<laughs> save แล้ว โอ้ย
เออ
โอ้ดูพวกมันสิ
อ๋อเหมือนแบบว่าพวกน้องๆเขาแบบว่าโดนขังอยู่ในนั้น
โอเค เย้ค้อนกลับมา ใช้งานได้แล้ว
I'm whole!
อืม
I'm whole!
ดูสิ ฉันเต็มแล้ว
You saved us from that rust and toolbox!
ฉัน เต็มแล้ว ขอบคุณช่วยเรา
Thank you, May.
ขอบคุณนะเม ย์
You are a true hero!
เธออ่ะคือฮีโร่ตัวจริงเลยเออไม่เป็นไรนะแฮมเม
Hey,
อร์ขอบคุณนะ
what about me? Huh?
อ้าวแล้ว ฉันน่ะ
I was part of this too. Where's my hero love?
ฉันก็ทำเหมือนกันนะเว้ยแล้วฉันน่ะ
Did you see that explosion?
เออยังไงก็ตาม เราต้องไปหาโรส
Oh, of course, of course!
อ๋อใช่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 
Sebastian, can you help him out?
เซบาสเตียนช่วยหน่อย สิ
They have to get to the other side.
อ่ะช่วยพวกเขาให้ไปอีกทางหน่อย โอ้
อ๋อเดี๋ยวน่าจะแบบให้กระโดด
flexible เลย
One board.
แล้วก็ไปเลย
โอเค ขึ้นมาบนบอร์ดเลย
Come on, it's safe.
Oh, this doesn't feel safe. I'm not sure.
เออหรือ
Just relax.
ดูปลอดภัยนะหรือไม่ปลอดภัยวะ
Don't worry, he's very precise.
ไม่เป็นไร
Sebastian, sling it!
ปุ๊บ
เอ้ยถึงจะดี
เฮ้ย นี่ไง
เฮ้ยลูกเห็นยังเออสักทีเถอะแม่จะไม่ไหวแล้วลูกเอ้ยพ่อจะไม่ไหวแล้วลูก
ลูกสาว ลูกสาวโรส โรส นี่แม่กับพ่อเอง อย่าปิดประตูนะ ปิดแม่งเลย
ไอ้หนังสือนี่อีกแล้ว
Out! Rose! Oh, you stupid book!
โอ้ยอีหนังสือบ้า
สตูปิดบุกป่ะ
แกขังพวกเราตรงนี้ทำไมอ่ะ
Stuffiness is a mental construct. If you stare at the closed door, you will miss the one that's open.
Okay, FYI, there is only one door in this shed.
And one window.
Good thinking, May! Woo! Let's go to the window! Woo!
Book is out of his mind, okay?
เฮ้ยเห็นหนังสือนี้มันบ้าไปแล้วเหรอ ก็คงบ้าแหละ
จริง กูก็เริ่มรู้สึกว่ามันบ้าแล้วแหละเออ
<sighs> โอเค อุ๊ย
อุ้ยเอาเรื่องอะไร อ่ะ
Left shift to dash เหรอ
อ๋อทำให้มันไวขึ้นได้ด้วยเหรอ เออ
<laughs>
<laughs>
dash dash เอื้อเออโอเค ตุย
Check out my moves, May!
อ๋อ มันสลับด้านได
Don't worry, I'm pretty good at this.
้
Me too.
อ๋อโอเค โอเคแล้วยังไงต่อ
อ๋อ แล้วก็อ๋อ อ๋อ แล้วก็อ๋อ โอเค แล้วก็ dash
เท
โอเค dash
เทเลย
dash ทำ โอเค โอเค dash มัน โอเค โอเค โอ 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 โอเค เอ โอ โอเค
เออ
โอเค ถึงแล้ว
อุ๊ยเธอไปได้ไงวะ
เอ้ยยังไม่ถึง ยังไม่ถึง ยังไม่ถึงดี ยังไม่ถึงดี โอเค กด E เอ้ยโอเคเปิดเยี่ยม หรือเปล่า
อ๋อโอเค
We need to time this together.
โอเคจะต้องทำด้วยกันก็คือรอคุณอยู่อะครับผมหิวข้าวอะจริงๆนะ
ใช้พลังเยอะเกิน
<laughs> เยอะเกินจริง
<laughs>
เมื่อกี้ไงเปิดยัง
อะไรวะเปิดอะไรอะ
อ๋อไปต่อ อ๋อพอเปิดแล้วเราก็ไปต่อเนี่ยเหรอ อ๋อต้องทำพร้อมกัน
อ๋อ อ๋ออะไรวะมาอีกทาง
อ๋อ
หรือว่าอ๋อต้องกดพร้อมกันสองสวิตช์อะ
โอเคโอเค
ฉันต้องไปฉันต้องไปเส้นนี้เธอต้องไปเส้นนั้นโอเค
โอเคโอเคโอเคหนึ่งสองสาม
เออ โอเคเธอกดเลย เออ
ไม่ได้มันต้องพร้อมกันเมื่อกี้มันช้าไป
ช้าไปนิดนึงโอเค
งั้นเนี่ยเขาไปก่อนเขาไปก่อน แล้วไปเลย
โอเค
โอเค เอออุ้ย
เออ นี่ดิสีปึกบอกเลย
ไปต่อ
เอา
ทำเหมือนเดิมเลยอะเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เอื้อตาย
จิบละ
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เอาไปนู่นรอ
Focus! Here it comes!
เออ
เอาใหม่เอาใหม่ หนึ่งสองสาม
เฮ้ยมันออกมันกระโดดออกได้ไหมอะไม่ได้เหรอ
ได้นะ
มันกระโดดออกไม่ได้เธออันสุดท้ายอะมันต้องไปเลย
งั้นต้องกดพร้อมกันโอเค
โอเค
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 กด เออ
เออค่อยยังชั่ว เออเหนื่อยว่ะ
จริง
<chuckles> หมดแรงเลยอะไออันเนี้ยหมดแรงจริง
อ๋อ อ๋อเอ๊ะอ๋อ อ๋อโอเค
เอ๊ะ อ๋อโอเค
อ๋อโอเค
ไปไหนแล้วเนี่ย
อยู่ข้างหลังเนี่ย เอ๊ะ
เออยังไงนะ
อ๋อเอ๊ะ
เอ๊ะหรือว่า เออ
เยี่ยม
โอเค
โอ้
Hey, look, it's your old binoculars.
ดูนั่นสิ
Amazing! Let's find Rose!
เหนื่อยเหลือเกิน
อ๋อ
Oh,
โรสอย่างนั้นเหรอ
yeah,
เออ ใช่พวกเราจะต้องหาโรสน่ะ
we need to find her.
Yes, I know we look like dolls, but we're actually her parents.
รู้นะว่าเราเหมือนตุ๊กตาแต่จริงๆเราเป็นพ่อแม่เขา นะ
Know who you are.
ฉันรู้ว่าพวกคุณคือใคร
Escapes my lenses.
ไม่มีอะไรที่จะหนีจากเลนส์ของผมไปได้หรอกนะ
In here? Let's see. Huh.
เอ้า
Oh! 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 I look dead.
โอ้ ฉันดูเหมือนฉันตายแล้วเลยนี่ฉันตายหรือเปล่า
Am I dead? Oh.
ตายที่ไหน เล่า
What's going on?
ทำให้เกิดอะไรขึ้น
ทุกคนยังมีชีวิตอยู่ดีครับ
ทุกคนนอนกันหมดเลย
ทุกคนแค่หลับ
What's the matter with us?
All I know is that Rose sat round there with her dolls, and then you two came alive.
สิ่งที่ผมรู้ก็ คือโรสจะชอบ นั่งอยู่ตรงนั้นกับตุ๊กตา แล้วทัน <coughs>
Just like that?
ใดนั้นพวกคุณก็มีชีวิต
You didn't see anything else?
Well, there was one unusual thing.
แต่มันมีสิ่งที่
Why? What happened?
ผิด ปกติอย่างหนึ่งเธอร้องไห้นะ
She was crying.
สิ
I know, quite unusual for Rose, but I am 100% sure because I could see her tears falling onto the dolls.
ใช่ไหม ล่ะเหมือนกับโรส ไม่ค่อย ปกติเลยอะ เพราะ ว่าผมมาเห็นเธอร้องไห้ แล้วน้ำตาก็หยดลงบนตุ๊กตานั่นด้วย
Tears pouring. Oh, wait a minute.
อ๋อ
I know what happened.
ฉันรู้แล้วว่าเกิดอะไรขึ้น
It's a spell!
มันคือ
Ridiculous, Cody. You've got to apply logic.
คาถาอะไรล่ะ
May,
มันคือเวทมนต์
okay? We are having a conversation with a pair of binoculars.
นี่เรากำลังคุยกับ
There is no logic in that.
กล้องส่อง ทางไกลนะมันไม่มีตรรกะและพวกนั้น
For sake, I don't even believe in spells.
Okay, well, did you believe that you could be turned into a wooden doll? Huh? Exactly. It had to be the tears. It was a spell, I am telling you.
มันเป็นเวทมนต์บอกแล้วไง
If it is a spell,
แล้ว ถ้าเกิดมันเป็นเวทมนต์
how do we break it?
เราจะทำยังไงเพื่อ
Okay, I got this.
สลายมันได้
Yeah, me and Rose, we read all about this spell stuff. I'm a virtual wizard right now, okay? Just give me some space. I need to think. Okay, so if the spell was cast through her tears, then in order to break it...
ก็ต้องทำให้ยิ้มสิ
Oh. <laughs> In order to break it, we have to reverse it through her tears. Boom! <laughs>
Right.
Okay, we basically have to find her and make her cry on us again.
Really?
Mm-hmm.
เอ้าทำไมรู้สึกว่าเราต้องทำให้
Okay. Fine.
Okay.
โรสยิ้มมากกว่า หรือเปล่า
Do you know where to find her, Miss Binoculars?
She's in her room.
อืม
Go on.
แต่ตอนนี้คือ <coughs> เราตอนนี้เชื่อ
Okay. Thanks. Come on, May.
คือเรา
ว่าเราต้องทำให้
How do we get to her room from here?
น้องเนี่ย
น้องหัวเราะยิ้ม
ร้องไห้ใส่เราไม่ร้องไห้ใส่เราก่อน อันนี้คือที่เราเชื่อนะตอนนี้นะแต่ที่
อ๋ออารมณ์ประมาณว่าถ้าเคยมาด้วยวิธีนั้นก็ต้องกลับไปด้วยวิธีนั้นสิอะไร
<coughs>
What?
อย่างนี้
ใช่ใช่
You're gonna make that jump?
แต่คือที่บอกว่าน่าจะทำให้ยิ้มอ่ะก็คือคิดว่าแบบ
Yeah? Watch
คือเนี่ยเราเองว่าอาจจะต้องแบบว่าสลับกันหรือเปล่าอะไรอย่างนี้
Ah! Oh! God damn it!
Coming through, lovebirds!
Whoa!
คุณผู้ชายคือนิสัยแบบอีฉัน
Oh.
Come on over.
เลยว่ะแบบลองก่อนค่อยว่ากันทีหลัง
Throw us the rope! It's too far.
Cody, where there is love, no distance is too far.
ที่ใดที่มีรักไม่มี ที่ไหน ไกลเกินไปหรอกนะ
Oh, shut up and just throw us the rope.
Okay, okay, man, relax. Come on, huh? Huh? You want the rope? You want the rope? Come on, you want it? You want it?
ลุงหน้าต่อย เหมือนกันนะ
Come on, come on, take it. Woo!
โอ้ยอุ้ย
เอ้ยคราวนี้เราเป็นทาซานว่ะ
แต่มันเชือกไกลพอเหรอ
ต้องลองดู
All right,
โอ้ย
มันต้องใช้ยังไง
let's make the cross.
เดี๋ยวขอปิดก่อนเลยได้ไหมไหนๆเราก็เออ
Yeah.
อ้าว
That tree is huge!
Don't worry about it.
ได้เลย
The rope will take us to Rose in an
ได้เลย <laughs> ได้เลย
โอเคนะคะ ก็หลังจากผจญภัยในบ้านตอนนี้เราก็ออกมาข้างนอกแล้วนะคะ อาจจะเป็น part ที่2หรือเปล่า ไม่ใช่สิ อาจจะเป็น chapter ที่2หรือเปล่า ไม่แน่ใจนะคะ แต่ว่า ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะคะ เดี๋ยวค่อยพูดจบแบบอย่างเป็นทางการแล้วกันนะ แต่เอาเป็นว่า จบ